คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาทุกคนวันนี้กลับมาอีกครั้งนะผมกับเกม Alien Hunter นะวันนี้เราก็มี point เหมือนเดิมผมคือ หนึ่งพันห้าร้อย point นะครับ โอเคมาก็เดี๋ยววันนี้เป็นไงนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะ ไปลุยกันเลยครับผมคลิปนี้ มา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  เอาไหนไว้เอาไหนไว้เอาไหนไว้ โอเคได้เรื่องอยู่โอเคตอนนี้ค่าเทโนมาแล้วนะครับผม มาขอขึ้นเจ็ดเลยแล้วกันนะครับ ไปโยนลูกรักมาละเลยลุยเลยลุยเลย มีห้าร้อยหกสิบโอเคเดี๋ยวเปิดอีกทีอุ้ยมาอยู่มาอยู่โอเคขอขอขึ้นสิบดูดิน้องขอขึ้นขอขึ้นสิบดูสี่ร้อยโอเคสวยอยู่น้องขอขึ้นสิบตอนนี้ห้าร้อยครับผมโอเคสี่ร้อยยังอยู่ยังมาอยู่เรื่อยๆครับยังมาอยู่เรื่อยๆนะมามีไหมมีไหม โอ้สองร้อยเชี่ยอะไรเนี่ยอุ้ยเอเลี่ยนมาหนึ่งพันเอ้ยสวยอยู่แบบนี้โอเคไปไปต่อดีไปต่อดีเอ้ากูติดอะไรมาเนี่ย เอาไอ้เหี้ยติดดาวกระจายไม่ติดมาทำหอกอะไรตอนนี้เรา โอ้ยกำลังยิงหุ่นอยู่ชิบหายแล้วทุกคน โอเคปาดไปครับได้มาเท่าไหร่ได้มาที่สี่ร้อยอ๋อโอเคก็ก็ถือว่าได้อยู่อะ โอเคมาตอนนี้ได้คอยเพิ่มมาที่หนึ่งพันแล้วตอนนี้อยู่ที่ห้าร้อยนะครับ อืมไม่หนึ่งพันดิได้เพิ่มมาห้าร้อยเองนะตอนนี้ โอ้โหไม่เข้าเลยเอเลี่ยนเออแต่มารอบนึงรอบเดียวหงอ โอเคสิงโตมาอยู่ผม ไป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 เดี๋ยวร่างแรกจะมาแล้วนะครับ ตอนนี้เหมือนกับว่าผมยิงทีละยี่สิบเลยนะทุกคนแต่ได้ผลมาแค่แบบว่าทีละสิบนะเออถือว่าได้ได้แบบว่าได้ไม่ค่อยคุ้มเสียเท่าไหร่นะ อืมขอบอกเดียวแล้วกันนะครับ เริ่มรู้สึกแย่แล้ว นี่ไงมาแล้วผมเก้าร้อยสวย โอเค อ่ะ ร่างสองมาเลยร่างสองมา ร่างสองเออมาผมโอเคขอดีขอดีนะมามาได้เท่าไหร่ได้มาอุ้ยหนึ่งพันสองร้อย อ๋อมันก็โอเคทุกคนแบบผมหวังว่าได้มากกว่านี้ไง โอเคไม่เป็นไรครับผมมาดูต่อเลย อืมจริงๆหวังได้เจอกว่านี้เนี่ย อ่ะสองกระบอกครับผมหุ่นยนต์ลองดูครับแปดร้อยเออเปิดไปเดิมได้ดีครับผม ไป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  เออมาอยู่มาอยู่มาอยู่โอเคสองร้อยสามร้อยโอเคห้าสิบโอ้โหได้น้อยจัด อะไรย่ามาหน่อยดิเออสองร้อยโอ้โหห้าร้อย โอเคเรียบร้อยครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่สองพันเก้าร้อยนะครับผมก็ยังถือว่า โอเคมากแล้วกันผมคลิปนี้เพราะตอนนี้เราได้ที่หนึ่งพันสี่ร้อยนะครับเอ้ยแต่ถ้าเกิดเราลงลงยิงหน่อยอาจจะถึงพันห้าได้นะอ่ะลองดูว่าผมของพิเศษ น่าจะถึงอยู่ว่ะ มาอยู่ไหมมาอยู่ไหมโอเคเออถึงจริงด้วยครับผมเอ้ยอย่างนี้ก็มีลุ้นเพิ่มได้อีกอะดิ นั่นไงนั่นไงมาอยู่มาอยู่เฮ้ยเชี่ยห้องพิเศษห้องนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ มาห้องพิเศษเกมนี้ได้อยู่ครับผม เอาวะเอาวะเอาวะ โอเคเรียบร้อยครับผมตอนนี้อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย นะครับผมมามีไหม โอ้โหอีกตัวนึงแม่งมาไม่ทันว่ะเอ้ยขอถึง สี่พันห้าร้อย เลยได้ไหมไปเป็น point สามพันไปเลยครับผมวันนี้ point ได้เพิ่ม สามพัน ไปเลยครับคลิปนี้มา มีไหมได้ไหมได้ไหม โอ้โหโอ้โหมาหน่อยมาหน่อยมาเถอะมาหน่อยเถอะมาเถอะขอร้องแหละขอร้องแหละ เอ้ยมาอยู่มาอยู่มาอยู่ทุกคน มาอยู่ตัวรุดมาอยู่ครับ เออเอเลี่ยนมา เออมาได้อยู่ มีป่ะเฮ้ยเมื่อกี้มันแตะแล้วป่ะแตะใช่ไหมโอเคเรียบร้อยครับผมตอนนี้ที่ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับผมได้เพิ่มมา สามพันสองร้อย นะก็ถือว่าโอเคละกันแล้วครับผมคลิปนี้นะขอจบคลิปไว้นี้ก่อนดีกว่าแล้วกันนะผมคลิปหน้าเราค่อยมาเล่นกันใหม่นะแต่วันนี้ขอพอเพียงนี้ก่อนดีกว่าแล้วกันเนาะ โอเคเป็นไงบ้างครับคลิปนี้ผมก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะแต่คลิปนี้ขอพอเพียงนี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบาย